สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้มาพบกับยายเก๋ นี่ ทายสิเอ่ยว่าตอนนี้ยายเก๋อยู่ที่ไหนยายเก๋อยู่ที่วัดธรรมปัญญาค่ะ นครนายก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  แล้วข้างหลังที่เห็นนะคะ คือพระบรมรูป ของ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ วันนี้มายามค่ำคืน เดี๋ยวยายเก๋จะพาไปดูโบสถ์ เป็นโบสถ์ที่ถ้าตอนที่ไม่ไม่ไม่โควิดแล้วอย่างนี้เนี่ยเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็ติดไฟสวยงามมาก แล้วนี่นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือโบสถ์ ติดไฟสวยงามมากทั้งโบสถ์เลย ถ้ามาเนี่ยกลางคืนเนี่ยจะเห็นเด่นชัดเลยสวยมากค่ะ ด้านหน้าที่เห็นเป็นโบสถ์แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนู่น ข้างในอาคารนั้นมี รูปปั้นทั้งโอ้เยอะแยะ บรรยายไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตามไปดูกันนะคะ จากประตูปากทางเข้ามานี่เราก็จะเห็นโบสถ์ หลังใหญ่ มาแล้วมาแล้ว นี่เพราะโบสถ์ที่เนี่ยเขาให้เดินลอดโบสถ์
นี่นี่นี่
ตรงนี้เขาเขียนว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเห็นไหมคะคุณผู้ชมเชิญขึ้นกราบขอพรอธิษฐานจิต หลวงพ่อเสาห้านะคะ บนอุโบสถได้เลย มามามาขึ้นไปด้วยกันเลยค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเสาห้าค่ะ สังเกตข้างบนนะเขาปั้นพญานาคด้วยเป็นพญานาคห้า
ห้าเสียน
ห้าเสียนจะเรียกตัวก็มันมีแต่หัวมันไม่มีไม่มีตัว ห้าเสียนนะคะ สวยอ่ะ ติดกระจก มีเสียงปี๊ปอปี๊ปอด้วย แล้วนี่ก็คือภายในอุโบสถข้างบนนะคะ งดงามวิจิตรมากค่ะ นี่ แล้วตรงที่เห็นอยู่นี้ก็คือฐานพระประธานนะคะ เขาก็ปั้นเป็นรูปยักษ์ รองรับฐานมีพญานาคด้วย เป็นศิลปะแบบใช้ปูนปั้นแล้วก็ประดับกระจกนะคะ แล้วก็ที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตลอดเวลาเลยคือเขาจะเปิดบทสวดเอาไว้ด้วย
ใช่
นี่ค่ะ เห็นใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อเสาร์ห้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปค่ะ ว่าเราจะไปดูอะไรกัน ตามไปเลย ตามไปด้วยกันเลยค่ะ
นี่พอเราไหว้ไหว้หลวงพ่อเสาห้าแล้วใช่ไหมก็ลงมาใต้โบสถ์แล้วก็ลอดโบสถ์ได้
ลอดโบสถ์ค่ะ
อ่า
เดินเข้าไปได้เลย
เห็นไหมนี่มีไอ้นี่อยู่นะ
เขาแค่บอกว่าก้ม
ระวังหัว
ระวังศีรษะนิดนึง ไปตามนี้เลย ลอดโบสถ์ไปดูข้างใต้กันค่ะ
นี่
เป็นบ่อพญานา
ไม่ไม่เป็นบ่อน้ำจริงนะ
ค อุ๊ย
เป็นบ่อน้ำจริงนะ
มีน้ำใต้โบสถ์
ไม่มีน้ำใต้โบสถ์จริงนะแล้วก็ไม่ไม่นี่ด้วยไม่แห้งด้วยนะเออนี่แล้วก็อันนี้ก็มี
ไม่แห้ง เขียนชื่อแผ่นทองบรรจุลงบาตร
ชื่อ อ่า
หนุนดวงชะตา
มีชื่อ
ภายใต้โบสถ์ก็จะมีพระพุทธรูป มีพญานาค แล้วก็ที่สังเกตนี่ พระบรมวงศาทั้งหลายก็มีรูปถ่ายอยู่ที่นี่ด้วย เมื่อเราลอดโบสถ์ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์เสาห้ามณีรัตนมหามงคลเศรษฐีนะคะ ที่เนี่ยหลังจากหมดโควิดแล้วเนี่ยเปิดได้เนี่ยมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ ภายในพระธาตุก็จะมีรูปปั้นของพระภิกษุสงฆ์นะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้นี่คือนี่องค์แรกคือหลวงพ่อเกษมค่ะ นี่ไม่ต้องบอกก็รู้เลย นี่หลวงพ่อโตนะคะ สาธุ ส่วนรูปนี้เป็นหลวงปู่มั่น ทางด้านนี้มีเสด็จพ่อรอห้าด้วยค่ะ
ไม่เรียกไม่เคยมา
นี่คือพระมหามงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดค่ะ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบน
ใช่ เพราะตรงเจดีย์นี้มาที่นี่หลายครั้งนะ แต่ไม่เคยมาเจดีย์นี้เลย เดี๋ยวตามขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ตรงเจดีย์เนี่ยจะมีเป็นบันไดทางขึ้นอยู่ด้านข้างนะคะ กำลังพาขึ้นมาข้างบนค่ะ ดูจี้ข้างบนมีอะไรบ้าง ยังอยู่ในการบูรณะ อายุ นี่ ยังอยู่ในการบูรณะซ่อมแซมอยู่ เวล ระวังนิดนึง อ๋อ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ที่เกศสังเกตเห็นคือ บนเจดีย์องค์ใหญ่เนี่ย เขาจะมีเจดีย์ล้อมรอบอยู่ แล้วป้ายแผ่นหนึ่งที่เกศเห็นนี่ ตรงนี้คือพระธาตุประจำปีเกิดปีมะเสง พระเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย ฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดแต่ละเจดีย์ที่เห็นเป็นองค์สีทองนะ ยายเก๋ก็เลยว่ามันน่าจะเป็นประจำนักษัตรนั่นเอง อย่างอันนี้ พระธาตุประจำปีเกิดของปีมะโรงค่ะ พระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ประจำปีเกิดแต่ละปี อันนี้ปีมะเมีย อันนี้ปีมะแม่ นี่พระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่ ส่วนอันนู้น เหมือนทางอีสานเลย อันนี้คือปีวอก พระธาตุพนม นี่ไงเห็นไหม ทรงแบบนี้เลยค่ะ ประจำอีสาน แล้วก็มีทางนี้อีก โอ้เดี๋ยวถ้าตอนเสร็จน่าจะสวยงามมากนะคะที่นี่ เพราะว่าตอนนี้เจดีย์ยังอยู่ระหว่างการบูรณะยังทำไม่เสร็จอะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะยายเก๋อยู่กับพระธาตุประจำปีเกิดปีชวดค่ะ ก็คือพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ปีชวดก็คือปีที่ยายเก๋เกิดค่ะ
เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว
อืมงั้นก็คงเป็นคุณยายวรนาถแล้วค่ะ เพราะยังพิ้งเพลาได้ซะขนาดนี้
นี่
เพทักขิณโมลีเดี๋ยวตามไปดูกันต่อนะคะ ว่าจะไปตรงไหนต่อ โซนที่จะไปต่อเป็นแบบจีน เป็นเจดีย์จีน คุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมยายเก๋ชอบมากลางค่ำกลางคืนมืดมืดดึกดึก ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะ นี่คือองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะ มืดจริงอะค่ะ แต่องค์เจ้าแม่กวนอิมอะเราเห็นชัดมากเลยสีทองเลย
ไม่จริง ใช่
แล้วก็เราจะได้ยินผู้เฝ้ายามที่นี่เป็นระยะระยะ
สองสามตัว
เห่ารับตลอด ไป เรียกว่าในอาคารใหญ่ๆข้างโบสถ์ คุณผู้ชมเข้ามานะ ก็จะเห็น อันแรกเลยนี่ขอเชิญซื้อโลงศพบริจาคให้กับผู้ยากไร้นะคะ ข้างในแล้วก็จะมีที่เราคุ้นเคยกันดีเลย นี่ไอ้ไข่ค่ะ ข้างหลังมีถวายไก่เพียบเลย ตรงนี้เป็นหลวงพ่อ มีน้ำเต้าเรียกทรัพย์ด้วย ใครสนใจบ้าง ท้าวเวสสุวรรณปฐมฤกษ์เปิดทรัพย์รุ่นที่หนึ่ง อืม ใครสนใจมาที่นี่ได้นะคะ ตรงนี้นี่มีเป็นซุ้มฤาษีนะคะ มีกุมารทอง มีกุมารี มีพ่อปู่ แล้วก็เศียรยักษ์ เยอะแยะเลยค่ะ ตัวเอง
อืม
มีองค์ไหนยิ้มด้วยเปล่า กวักมือเรียกด้วยเปล่า
ยิ้มอะยิ้มนะ แต่ยังไม่เห็นกวักมือสักตัว
โอ้โห เพิ่งสังเกต
ว่า
เขาถวายตุ้มหูไว้ ต่างหูไว้ให้
นี่แม่นี้
ก็ไงก็ให้เจ้าแม่ไง นี่สร้อย นี่มีสร้อยสองวงสองวาน ตุ้มหูนี่ ของเทพกระซิบนะคะ ส่วนข้างๆกันนี่ค่ะ เทพทันใจค่ะ ส่วนสององค์ที่เห็นนี่พระศิวะนะคะ พระแม่อุมาแล้วก็พระพิฆเนศค่ะ ทำไมเขาเขียนพระพิมคเนศเหรอ
ฮะ พิพิ
พิ พิ
เออ พิขะ
พิคเนศ
เออ พิคเนต
แต่เราพระพิฆเนศ
ถูกแล้วเขาเขียนอย่างงี้ถูกแล้ว พิคเนต พิคเนศวร
นี่
แต่ถ้าเป็นทางอินเดีย อินเดียไม่มีพิคเนต
แล้วเป็นเรียกอะไร
คเนต
อ๋อคเนศ
เป็นคเนตอย่างเดียว
ใครไม่มีโอกาสได้มาก็ดูคลิปนี้นะคะ เห็นอะไรในนี้ก็นั่นแหละ ผ่านสายตาจากของตาเน่กับยายเก๋ไปแทนละกัน
ครับของที่การแข่งขันในวันนี้ด้วยครับ
นี่นะคะเรือ
ต้องบอกว่าฝีพายทุกคนนะคะก็จะมีผ่านการคัดกรอง
เรือพรพระเสาห้าค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถมั่นใจได้ค่ะเพราะว่าฝีพายทุกคนผู้เข้าร่วมงานทุกท่านเนี่ยเราจะเข้ากันที่
มีฝีพายเรือลำนี้เคยเข้าแข่งขันแล้วนะคะนี่
เข้าสนาม นะคะ ก็จะผ่านการคัดกรองค่ะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะของจังหวัดนครนายกค่ะ
ที่สำคัญคือ มีถ้วยรางวัลการันตีเลยค่ะ
ดูแลกันอย่างเข้มงวดนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของการสวมหน้ากาก
นี่ มีทั้งชนะเลิศรองชนะเลิศ
อนามัยนะครับตลอดเวลานะครับ ยกเว้นฝีพายนะครับ
เยอะแยะเลยค่ะ
เข้าทำการแข่งขันครับ
ที่เห็นอยู่นี้นี่คือเครื่องฉายหนัง แบบโบราณเลยค่ะ นี่ สมัยก่อนก็จะเป็นแผ่นฟิล์มอย่างนี้ นี่ เครื่องอย่างนี้เลย นี่คืออะไร
ท้าวทัตรส
อ๋อ
อ่า
เท้าที่ดูแลทั้งสี่ทิศ
ท้าวเวสสุวรรณท้าวอ่าท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุณวิวิรุณหก
ตรงนี้เบบี้บุดด้า
อ่าใช่
นี่ ค่ะยายเก๋โปรโมทให้ด้วยเลยละกัน ขอเชิญร่วมทำบุญเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สูงสี่ สี่จุดห้าห้า เมตรนะคะ สี่บวกห้าบวกห้า เท่ากับ สิบสี่ลบหนึ่งบวกกับสี่เท่ากับห้า นะคะ ครบรอบวันเกิดหลวงพ่อเสาร์ห้า ขึ้นห้าค่ำเดือนห้านะคะ ที่วัดธรรมปัญญานะคะ วันจักรีก็คือวันที่หกเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ ขอเก๋ขอเชิญชวนเลยแล้วกันนะคะ ร่วมทำบุญบริจาคได้ที่พระครูสุทธิธรรมปัญญาวุฒินะคะ เจ้าอาวาสเบอร์โทร ตามที่เห็นเลยค่ะ นี่นะคะโบสถ์ ขึ้นชัดเจนมากค่ะ เขียนว่าหลวงพ่อเสาร์ห้าค่ะ อยู่ติดกับอาคารที่จัดแสดง มีหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ
แต่นี่กับยายเก๋
ตอนนี้กับยายเก๋ต้องขอ
กลับบ้านแล้ว
ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ แล้วตอนนี้ยายเก๋จะพาไปเที่ยวไหนอีกไปชมอะไร คอยติดตามชมค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ
ไปแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ